สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มาแล้วนะครับสองทุ่มตรงกับจัดใหญ่
ใส่ไม่ยั้งไม่ยั้งนะคะกับเราสองคนเคนโดเกรียงไกรมาพัฒนาสุนทรกมลพรวรคุณนะจ๊ะ อย่าลืมค่ะ เข้าไปดูพวกเราได้นะคะ หลากหลายช่องทางช่องทาง YouTube ด้วย YouTube เข้าไปที่ TNN ช่อง สิบหก กด Subscribe กดกระดิ่งดูสดแบบนี้ก็ได้
ครับ
หรือแม้กระทั่งค่ะ เข้าไปที่เพจ Facebook ถ้าเพจ Facebook มีที่นี่ที่เดียว TNN Live หรือว่า
ห้า
TNN L I V
L I V E เดี๋ยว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 ถามทีมงานก่อน
E ว่า
วันนี้จะเป็นวันแรกที่เราจะมีการไลฟ์ผ่านเพจของ ทู ฟอร์ ยู ด้วยไหม
อ๋อทู ฟอร์ ยู ด้วยเหรอ
ใช่ไหมแล้ว นี่ต้อนรับสมาชิกใหม่แกแกทำหน้าสวยๆเลยแฟนคลับรายการมาใหม่เยอะแยะมากมายต้อนรับแฟนๆ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่
ทู ฟอร์ ยู เขาหน่อย
กราบสวัสดีค่ะ คนดูทุก
เออ
เอ๊ะ แต่เขาได้ได้ข่าวว่า ทู ฟอร์ ยู เขาเปรี้ยวกว่ากว่า สิบหก เองไม่ใช่เหรอ
<laughs> ไม่แกก็ต้องทำสวยๆเรียกแขก
หรือแล้วคำนี้ นอกจากดูได้ทาง TNN Live TNN L I V
V E
E แล้ว อย่าลืมดูได้ที่ ทู ฟอร์
two for you อย่างงี้ไหม
ยู ไหนเอาใหม่ซิหน้านี่เอาใหม่ดิ
อะ
ทู for you ใหม่สิ
two
two for you โอ้ยเก่งว่ะชอบชอบชอบ
for you นะ ตอนนี้แฟนคลับเราเยอะแยะวันนี้นะใครที่เข้ามาดูอยู่เนี่ยอย่าหาว่าเราสองคนแบบมาเล่นท่าอะไรเยอะแยะอะไรขนาดนี้เนี่ยนะฮะ
<laughs> แปลว่าคุณไม่เคยดูเรา
วัน ใช่วันนี้มันประเด็นเรื่องของหน้ากากอนามัย
<laughs> ร้อน
มันต้องท่าเยอะมันต้อง over acting เพราะมันเป็นประเด็นที่แบบคนโซเชียลเขาแตกฮือกันตั้งแต่เมื่อเที่ยงคืนที่ผ่านมา
มาก ไม่ต้องนอนกันอ่ะ
ฉันคนหนึ่งนี่แหละนอนสามชั่วโมงนอนตีสองเพราะอีแหม่มโพดำเนี่ยนะฮะอีควีนเนี่ย
อืม อืม ค่ะ
คือทุกคนในวงการเขาจะเรียกอีควีน
ใช่
คือไม่ได้หยาบคายนะไม่ได้ไปเรียกเขาเขาก็เรียกกันอย่างเงี้ยอีจ่าอีควีน
ก็เรียกเขาอย่างนั้นแหละ อืม ค่ะ
นางแหม่มโพดำเนี่ยโพสต์ประมาณสักใกล้ๆเที่ยงคืนกับมนพรใกล้เที่ยงคืนนะว่านักข่าวคนไหนอยากได้ข้อมูลว่าแบบใครเป็นคนกักตุนหน้ากากอนามัยฉันก็ตาแตกสิ
อืม ให้ inbox มาอืม
ฉันเป็นนักข่าวอ่ะ
ให้ inbox ไปหา
ใช่เราเป็นนักข่าวมีแหล่งข่าวอ้าแขนรับเราขนาดนี้ฉันคนแรกแหละ
อืมอืม
ไลน์ไปหาเลยแหม่มโพดำ
นางว่านางว่า ณ เวลานั้นนางว่า
ณเวลานั้นคือตอนอึกทึกคึกโครมมาก
อ่าอ่าอ่า
คือ inbox ของแหม่มโพดำนี่แตก
ค่ะ
ต้องบอกอย่างนั้น
อืม
แหม่มโพดำแทบจะไม่ได้นอนเพราะข้อมูลนี้นะฮะเป็นข้อมูลที่ค่อนข้างจะเชื่อมโยงไปหาตัวใหญ่ในการกักหน้ากากอนามัยเพราะทั้งหมดเนี่ยมันมาจาก
อ่า อืม
Facebook ของเขา
ค่ะ
ผมถึงบอกกับคุณกมลพรเสมอว่านักข่าวสมัยนี้โคตรสบาย
ไม่ชอบเลย
แกลงสนามล่าสุดเมื่อไหร่
ฟอเล็กไง ปีที่แล้ว
<laughs> นานนานจนจะจำไม่ได้
เออ กับแต่ก็ปีที่แล้วแหละ
เอา เอาแบบ สืบสวนสอบสวนไม่ได้ไปตามหมายอ่ะ ไปสืบสวนสอบสวนลงไปหาข้อมูลอะไรอย่างเงี้ย
สองปี
สองปี
ข่าวสุดท้ายคือเหมืองทองที่ลงไปทำเองเออ
เออ ตอนนี้ไม่ต้องแล้วไปส่องเอาตาม Facebook เพราะเดี๋ยวนี้มิจฉาชีพมันก็ประกาศตัวเอง
ห้า อันแน่นอน
ใน Facebook หรือใครที่ทำผิดกฎหมาย
อืม
สวนกระแสสังคมหน้ากากอนามัยเขาห้ามกักตุนใช่ไหม
ห้า ใช่
เขาห้ามขายเกินราคาใช่ไหม
ใช่
เขาห้ามส่งออกจีนใช่ไหม
ใช่
คนนี้ทำมันหมดเลย
ทำมันทุกอย่างเลยหนึ่งกักตุนในปริมาณจะไม่ใช่น้อยๆจ้าล้านสองล้านนางไม่ตอนนั้นนางอ้างว่าสองร้อยล้าน
เออ ฮะ ครับ เออ
เยอะมากยกเวอร์แกเอาโกดังที่ไหนมาเก็บสองนอกจากจะห้าขายเกินราคาห้ามเกินสองบาทห้าสิบ
ฮะ ครับ
สิบเจ็ดบาท
เออ
ประกาศเลยนี่ถูกแล้วนะสิบเจ็ดบาทน่ะ
ฮะ โอ้คุณไม่ใช่แค่มีโพสต์อย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะยังมีคลิปอีกเยอะแยะมากมาย
อ่าอ่าอ่า ถูก
ที่มัดตัวพ่อหนุ่มคนนี้ได้เลยว่าอนุมานนะว่าเขาเกี่ยวข้องกับการกักตุนหน้ากากอนามัย
โพสเองอะ
แต่เวลาเรานำเสนอแกเราต้องมีคำว่าหรือไม่
อย่างไร
อย่างไรใช่ไหมถึงแม้ว่าเราจะโคตรปักใจเลยว่าใช่แต่เราก็พูดไม่ได้เพราะเราเป็นสื่อ
เขาเออ เออแต่พูดในนี้ได้ใช่ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ใช่ไหมไม่ได้อ่ะอ่ะ
คุณคุณต้องงี้ว่าอ่ะหนุ่มใหญ่คนนี้ได้ทำหรือไม่แต่มีพฤติการที่มีการโพสต์มีการโพสต์ว่ามีหน้ากากอนามัยห้าล้านชิ้นพร้อมส่งเขาโพสต์จริงหรือไม่เฟซที่เขาใช้เป็นเฟซจริงหรือไม่อย่างไร
สงสัยว่า หรือเฟซปลอม
และคลิปวิดีโอที่มีการไลฟ์แล้วมีคนงานมากมายขนหน้ากากอนามัยขึ้นรถแล้วเขาพูดอย่างชัดเจนเลยว่าใครมีเงินได้ของแน่นอนไม่ต้องกังวลเขาได้พูดจริงหรือไม่อย่างไร
เบื่อมากเลยอ่ะเบื่อคำสร้อยเนี้ย
ฉันกับแกรอด
แต่ฉันเบื่อคำสร้อยนี้มากเลย
แกจะเบื่อทำไมเพื่อชีวิตรอดของการผู้ประกาศแกอยากโดนเขาฟ้องร้องหรือยังไง
โอ๊ย ไม่เป็นไรหรอกเรามีหลายคดีแล้วจัดไปสักสี่ห้าคดีแต่ว่าถ้าจะโทษคุณโทษคนอื่นไม่ได้นะ
โอ้ย ฮะ ฮะ
เอาล่ะเย็นนี้เมื่อเย็นที่ผ่านมาเขาอาจจะมีการออกมาแก้ข้อกล่าวหาเขาแล้วแหละว่าเขาไม่ได้เจตนาหรืออะไรก็แล้วแต่ไม่ได้ตั้งใจรู้ไม่เท่าไม่ถึงการอันนั้นเขาไปแก้ตัวในกระบวนการยุติธรรมแต่
ครับ ฮะ
สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือ ก็แกโพสเองอะแกไลฟ์เอง
ใช่ มี
แกอวดของแกเองแกเอาเลขบัญชีไอ้จำนวนเงินต้องเป็นหลักร้อยล้านมาบวกเองใครอยากจะซื้อคุณท้าทายสังคมด้วยการพูดว่า
ถูก ใช่
เล็กๆไม่ขายหรอกนะไก่กาไม่ขายขายนักธุรกิจทีละห้าล้านชิ้นเอาเงินมากองด้วย
เออ ใช่แล้วมันมีการเชื่อมโยงไปถึง Facebook หนึ่งไม่ใช่แค่นายสอนสุวีนะอันนี้เราพูดได้เพราะเป็นข่าวนะฮะแต่ยังไม่ได้ปักใจนะว่าเขาผิดหรือไม่ผิดแต่เขาก็สารภาพแล้วนะฮะว่ารู้เท่าไม่ถึงการ
อืมอืม จ้า
ไม่เกี่ยวข้องไม่เกี่ยวข้องเลย ผมให้คุณผู้ชมดูคลิปก่อน
อืม
แล้วเราค่อยไปย้อนไทม์ไลน์
โอเค
นะฮะดูคลิปก่อนเพื่อปลุกใจคุณผู้ชมที่เพิ่งดูปลุกใจเราไง
ฮะ อ๋อ
ว่าตอนที่เขาปฏิเสธ
อ่าอ่า
เขาปฏิเสธแบบนี้ และก่อนหน้านั้นมีบุคคลที่หน้าตาละไม้คล้ายเขา
อืม
ฉันเบื่ออะไรแบบนี้มากเลยอะ
เบื่อมากเลยอ่ะ
เบื่ออะไรที่ใช่หรือไม่
ไปดูไปดูเองเหอะปะ
อ่ะลองไปดูฮะเราเราเราชนคลิปให้ดูคุณผู้ชม
เออไปดูเองเหอะปะ
ดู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 หน่อย
อืม
ตอนนี้นะคะกำลังมา รับรับของนะคะจากโรงงานนะคะ อันนี้ สองแสนชิ้นก่อนนะคะ แล้วก็ อีกรอบหนึ่งก็สองล้านกว่าชิ้นนะคะ อ่ากำลังคนนะคะ
กำลังขนกันแล้วนะครับนะฮะมีเยอะนะครับนะฮะไม่ต้องห่วงว่าไม่ได้กันนะครับ ขอให้มีเงินกันนะครับ มีเงินจริง ๆ ครับ มาเอากับผมได้เลยครับ
ซื้อซื้อกันซื้อกันสดๆเลยนะคะ
เดินเข้าเดินเข้ามาเดินเข้ามาดูนะครับ
หน้าโรงงานนะคะ ค่ะ อันนี้มีใบซื้อนะคะ สามารถส่งออกจีนได้นะคะ
น่ะ
นี่เป็นคลิปที่เขาอ้างว่าเป็นคลิปเก่าก่อนที่จะมีการประกาศนะฮะว่าหน้ากากอนามัยเป็นสินค้าควบคุม
ค่ะ ห้ามส่งออก
เขาอ้างแบบนี้นะ
อืม
แต่ไอ้ที่โพสต์เนี่ยโพสต์วันที่สองมีนาคม
พอเอาคลิปเก่ามาโพสต์กระตุ้นยอดขาย
อะไรอย่างเงี้ย
สร้างความน่าเชื่อถือคนจะได้สั่งเพิ่มอันนี้เขาพูดนะแฟนเขาพูดเองนะคะไปสัมภาษณ์
ฮะ แต่ ข้อสงสัยก็คืออาจสมมุติว่าเขาปัดเรื่องแบบก่อนประกาศ
อืมอืมอืม
แต่การสต็อกสินค้ามากมายขนาดนี้เนี่ยโดยไม่ผ่านกรมการค้าภายใน
ไปเอามาจากไหน
ที่จริงแล้วหน้ากากอนามัยเนี่ยอะโรงงานปุ๊บต้องกรมการค้าภายในใช่ไหม
ใช่
แล้วก็กระจายไปตามร้านค้าต่างๆ
อืม
แล้วก็มีบางส่วนโควต้าไปที่โรงพยาบาล
ค่ะ
จะไม่มีพ่อค้าคนกลางที่สต็อกเป็นล้านๆชิ้นแบบนี้เพราะถ้ามีพ่อค้าคนกลางสต็อกเป็นล้านๆชิ้นแบบนี้มันจะทำให้ขาดแคลนใช่ไหม
อืม ใช่
ในระบบมันก็เสียหมด
กลไกราคามันเพี้ยน
ใช่ต่อให้ไม่ประกาศว่าเป็นสินค้าควบคุมการไปช้อนซื้อในจำนวนมากหน้าโรงงานแบบนี้ก็ทำไม่ได้
ทำไม่ได้ demand supply มันสวนทางการราคามันก็จะสูงขึ้นนี่มีสาระนะ
ใช่ ถูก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 
เออ
เนี่ยเขาอ้างแบบนี้แต่ล่าสุดวันนี้ไปหาตำรวจครับคุณผู้ชม
ไปแล้วใช่ไหม
ไปหาตำรวจแล้วไปหาตำรวจแล้วไปถึงนะคุณผู้ชมนะนักข่าวน้ำบรุมมาตุ้มจ่อไมค์กันเต็มไปหมดเลยนะ
เรียกพี่บอยพี่บอยเพราะเขาบอกเองว่าชื่อพี่บอย
อ่าพี่บอยพี่บอยว่ายังไงพี่บอยคิดยังไงพี่บอยพูดหน่อย
ไม่แล้วเขากลัวเอาจริงนะสมมุติว่าพี่เป็นคนละคนในคลิปนี้ใช่เขาหรือไม่อย่างไรเราไม่สามารถยืนยันได้แต่ทำไมต้องแต่งตัวเหมือนในคลิปด้วยหรือชอบแต่งชุดนี้
ฮะ เออ ลักษณะหน้าก็คล้ายๆกัน
เหมือนไปไหม
เอางี้ดีกว่าเราให้คุณผู้ชมนะฮะดูคลิปตอนที่ให้สัมภาษณ์วันนี้ว่าเขาไม่เกี่ยวข้องเขาบอกว่าเขารู้เท่าไม่ถึงการ
ค่ะ จ้ะ
อันนี้เราก็เคารพในการให้สัมภาษณ์ของของทุกแหล่งข่าว
อืม
แต่พอมันมาต่อกับคลิปวิดีโอซึ่งอาจจะนานแล้วเนี่ยมันเลยทำให้รู้สึกว่า ฮะ ใช่เหรอใช่ไหม
ดูแลรูปร่างตัวหน้าตากับทรงผมดีเนาะเหมือนเดิมเมื่อหลายเดือนที่แล้วเลยอืม
โอ้ นั่นสิ อ่ะคุณผู้ชมลองดูหน่อย
โอเคเดี๋ยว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 
ที่เห็นเป็นกล่องๆไม่ใช่หน้ากากนะคะพี่ ไม่เคยมีเลยค่ะพี่
แล้วในในโรงงานที่เหมือนพี่เข้าไปไลฟ์ขายของนั่นอย่างเยอะเลยพี่นั่นไม่ใช่หน้ากากเหรอพี่
มันมันมันเป็นอ่าไม่ใช่ของผมอะครับ
อ๋อแล้วไม่เป็นของใคร
ใครก็ไม่รู้อะครับ
อ๋อแต่พี่พี่แล้วแล้วแล้วทำไมทำไมพี่ได้ไปเจอ
มีการส่งไปจีนไหมคะพี่
ไม่มีครับไม่มี
แล้วที่เรามีการขายให้กับทาง คนที่สนิทคุณโอ๊คอะไร
ของใคร
ใครก็ไม่รู้อะครับ
อ๋อแต่พี่พี่แล้วแล้วแล้วทำไมทำไมพี่ได้ไปเจอเป็นของใคร
ใครก็ไม่รู้อะครับ
อ๋อแต่พี่พี่แล้วแล้วแล้วทำไมทำไมพี่ได้ไปเจอ
ผลนะครับ
อ่ากำลัง
ผลนะครับนะฮะมีเยอะนะครับนะฮะไม่ต้องห่วงว่าไม่ได้กันนะครับขอให้มีเงินกันนะครับมีเงินจริงๆครับ
ซื้อซื้อกันซื้อกันสดๆเลยนะคะหน้าโรงงานนะคะ
เดินเข้ามาดูนะครับนี่คนงานของเราครับ นี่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 ส่งจีนครับดูดูครับครับนะฮะ เราส่งจีนนะครับส่งจีนนะครับขอให้มีเงินนะครับนะเดินกันเข้ามาครับมีใบเซอร์นะครับนะ เอามาขายรถด้วยนะครับสวัสดีครับเพื่อนๆนะครับขณะนี้เวลา เกือบเกือบอ่าเดี๋ยวสามทุ่มไปแค่ห้าทุ่มนะครับ ตอนนี้เวลาห้าทุ่มแปดนาทีนะครับ ที่เห็นข้างหน้าผมเนี่ยนะครับเป็นสินค้าหน้ากากนะครับ นะ ทางการแพทย์เลยนะครับนะฮะผมซูมหน่อยนะฮะ เยอะนะครับเยอะนะครับเยอะเลยนะครับ ห้าสิบชิ้นนะครับ เห็นไหมฮะ วันนี้วันที่อะไร
วันที่เจ็ด
วันที่เจ็ดนะครับวันนี้วันที่เจ็ดนะครับนี่เราถ่ายกันสดๆ
เจ็ดกุมภาสองห้าหกสาม
เจ็ดกุมภาสองห้าหกสามนี่ครับข้างหน้าผมครับนี่รอรอของนะครับนะฮะ ใครอยากได้ของนะครับติดต่อผมเลยนะครับโอเคนะครับแค่นี้ครับ
เห็นไหมคุณผู้ชม
อืม
มันมีความแตกต่างกันของอารมณ์
อ่า
ตอนอยู่ที่สถานีตำรวจอันนี้ก็เป็นสิทธินะที่เขาสามารถให้สัมภาษณ์อะไรก็ได้เพราะว่ามันก็ยังไม่ได้ขึ้นศาล
อือหือ
ทุกคนก็ยังเป็นผู้บริสุทธิ์
ค่ะ
จะให้การยังไงก็ได้
ค่ะ
ซึ่งทางคุณบอยเองเขาให้การว่า ไม่เกี่ยวข้องของใครก็ไม่รู้
อืม
แต่ภาพที่โซเชียลเขาเอามาชนกันน่ะ
ค่ะ
ทั้งหมดเรามาจากโซเชียลนะนักสืบคนนั้นเขาเก่งๆอ่ะ
อืม
เขาก็เอาภาพมาชนกันก็คือเป็นภาพณปัจจุบันกับภาพในอดีตซึ่ง ก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นนั่นแหละ ก็ตามนั้นเราใช้เราใช้คำว่าผู้ชายที่หน้าคล้ายที่เอ่ยว่า มีตัง
อืม
ถึงได้ของ
ค่ะ
มีของแน่นอน
อืม
แต่ที่เป็นคุณบอยแน่ๆคือคือที่อยู่สถานีตำรวจอ่ะอันนี้คือคุณบอยแน่ๆปฏิเสธว่าไม่เกี่ยวแต่คนในคลิปใคร
อืม
ไม่รู้
อืม
ไม่รู้
ไม่รู้เหมือนกันก็ไปใช้วิจารณญาณเอาละกันสำหรับคนดูอ่ะคงดูออกแหละว่ายังไงสุดท้ายแล้วมันอยู่ที่กระบวนการที่ตำรวจจะไปดำเนินคดี
ครับ
ที่หนีไปห้องน้ำอ่ะอาจจะเป็นเขาเรียกเป็นยุทธวิธีของตำรวจนี่นักข่าวมันรุมมาตุ้มมันเยอะข่าวมันก็แรงไงเพราะฉะนั้นพาไป
ฮะ โอ้
เอ่อสอบสวนกระบวนความที่อื่นดีกว่ามันจะได้จบแล้วก็จะได้เร็ว
นอกจากจะดราม่าเรื่องหน้ากากอนามัยคุณผู้ชม
ๆอ่าอ่าอ่า
ฉากนี้แหละคุณผู้ชม
อ่า
ที่นักข่าวไปทวิตกันชนิดที่แบบงงอ่ะ
อืม
มีนักข่าวตัวอ้วนคนหนึ่ง
ค่ะ
ของช่องหนึ่งผมคุยกับนางตลอด
อ่า อืม
นางชอบใช้ชื่อนางว่าเป็นแบบนักข่าวตัวอ้วน
อ่า
แล้วนางก็โผล่ใช่
เราไม่ได้บูลลี่นะนางใช้ของนางเอง
ใช่นางก็โผล่ไปในทุกๆข่าว
อืม อืม
ซึ่งผมอยากให้ผู้ชมฟังเสียง
ค่ะ
ซึ่งมีเสียงนางด้วย
ชอบนะชอบวิธีถาม
นางแบบ นางถามจิกเลย
คนนี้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 
เนี่ยเนี่ยนางถามจิกเลยเอ้าห้องน้ำอยู่ไหนที่นี่ไม่มีห้องน้ำเหรอคะทำไมต้องไปห้องน้ำนู่นนี่นั่นนู่นอ่ะแล้วเราลองฟังเสียงเธอดู
แล้วไปไหนกันนะคะ พี่ที่นี่ไม่มีห้องน้ำเหรอคะ ที่นี่ไม่มีห้องน้ำเหรอคะพี่ ขออนุญาตถามนิดนึง เอ้า พี่จะไปเข้าห้องน้ำที่ไหนกันนะ ไปเข้าด้วยได้ไหมห้องน้ำอ่ะ
คุณผู้ชม สายเลือดนักข่าวอ่ะมันต้องได้ข่าว
อืม อืม
แต่นักข่าวแต่ละช่องไม่ได้ข่าวเท่าค่าน้ำมันที่ตัวเองไปไกลอ่ะที่สถานีตำรวจเนี่ยไปรถข่าวทั้งช่างกล้องทั้งนักข่าว
เหวออะ อืม
เราต้องใช้ทรัพยากรหลายคนนะกมลพร
ถูก
กว่าเราจะได้ข่าวมาเนี่ยแต่ปรากฏว่าไปถึงปุ๊บเนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจพาไปเข้าห้องส้วม โดยนักข่าวก็งงว่าสถานีตำรวจไม่มีส้วมเหรอ
มีสิเนี่ยเห็นไหมโออาใหญ่โตจะตายห้องน้ำสะอาดอยู่ในห้องน้ำโรงพักอ่ะ
แล้ว แล้วทำไมต้องบอกนักข่าวว่าพาไปเข้าส้วมที่หมู่บ้าน คือมันเป็นการอ้างผมใช้คำนี้เลยนะฮะว่าไม่ได้ไปส้วมหรอกไม่ได้ไปฉี่ไม่ได้ไปอุจจาระไม่ได้ไปปัสสาวะหรอกแต่เป็น
อืม
อะไรบางอย่างที่ ไม่อยากให้นักข่าวอะ
ไปตาม
ไปตามแต่ไม่รู้จะอ้างอะไรหรือเปล่าผมตั้งข้อสังเกตนะเพราะถ้าเจ้าหน้าที่ตำรวจจะอ้างว่าพาไป
อืม ค่ะ
ทำ ทำแผน
แผน ไป
พาไปในพื้นที่
ไปดูข้อมูลไปชี้จุด
หรือพาไปสอบปากคำในพื้นที่ที่
อ่า
นู่นนี่นั่น
ค่ะ
อะไรก็ว่ากันไปซึ่งเป็นระเบียบของทางตำรวจนักข่าวก็จะเข้าใจแต่นักข่าวไม่เข้าใจคือไปส้วม
อ่าฮะ ค่ะ อืม
จนนักข่าวตะโกนถามว่าหนูขอเข้าส้วมด้วยค่ะ ได้ไหมคะ
บอกไปห้องน้ำอืม
เออขอเข้าห้องน้ำด้วยได้ไหมคะ
ค่ะอืม
อย่างเงี้ย
ค่ะเออแปลกอะแปลกอันนี้เคสนี้แปลกจริงๆนับนับว่าแปลกมากมาก
ถ้า เนี่ยถ้าผมเป็นนักข่าวที่ลงพื้นที่เนี่ยแล้วผมจะได้ข่าวคุณบอยเนี่ยถ้าโดนทำแบบเนี้ยผมคิดไม่ออกเลยนะว่าผมจะทำยังไงกระโดดขวางรถเหรอ
ขี่มอเตอร์ไซค์ตาม
กระโดดขวางรถเหรอ
กระโดดขวางรถไม่ได้ขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจไม่ได้เลย
ก็ไม่ได้ไง
กระโดดเกาะก็ไม่ได้เสาไอเสาวอแพง
ระหว่างขึ้นไปเนี่ยเบียดเข้าไปนั่งด้วยได้ไหม
ไม่ได้เขาไม่ให้เข้า
เหรออ่ะ
ขับรถตามได้
อันนี้ตำรวจก็
ขับรถตามได้
ก็ก็ต้องให้ข้อมูลน่ะว่าทำไมถึงอ้างว่าพาไปเข้าห้องน้ำแล้วก็นั่งรถออกไปเพราะนักข่าวงงเด้งงเดะ
อันนั้นรถอันรถตำรวจหรือว่ารถหรือหรือหรือรถหรือรถของเนี่ย
อืมนักข่าวงง
ของสุวี
เอาจากเรื่องนี้นะคุณผู้ชมมันก็มีการเชื่อมโยงไปถึงเจ้าของโรงงานท่านหนึ่งด้วย
ห้า ค่ะ
คือทางโซเชียลเนี่ยเขาก็ไปขุดคุยไทม์ไลน์มาตั้งแต่
อืมอืม
ยี่สิบแปด มกราคมเนี่ยทางโซเชียลที่เกี่ยวพันกับคุณบอย
ค่ะ
เป็นเจ้าของโรงงานมีการถ่ายรูปร่วมกันและคุณบอยเองก็โพสต์เองว่าไปคุยกับคนนี้
ค่ะ อืม ค่ะ
เรื่องหน้ากากอนามัยซึ่งคนนี้เองทุกวันนี้เฟซยังอยู่นะแต่ผมบอกชื่อเฟซไม่ได้หรอกเดี๋ยวทัวร์ลง
อืม ค่ะ ค่ะ
ทางโซเชียลเขาก็ไปแคปคุณกมลพรตั้งแต่
อืม
ยี่สิบแปด มกราคมมีการโพสต์ตั้งรับหน้ากากจำนวนมากเพื่อบริจาคให้จีนเขาอ้างอย่างนี้นะ
ค่ะ
สามสิบ มกราคมมีการโพสต์รูปคลังสินค้าซูมดูเนี่ยโอ้โหหน้ากากเพียบเลยสามสิบ
อืม
มกราคมนี่มันประกาศหรือยังคุณ
ประกาศแล้วเราเข้าสู่วิกฤตที่ต้องเฝ้าระวังกันมาตั้งแต่กลางกลางมกราคมแล้ว
แต่ แต่เขายังเตรียมสินค้าเนี่ย อ้างบริจาคอ้างอะไรก็ไม่รู้แหละแต่มันไม่ได้บริจาคในเมืองไทยอ่ะมันส่งไปต่างประเทศคือไม่ได้ทั้งหมดมันไม่น่าได้อ่ะ
อืม อืม
ใช่ไหมสามสิบเอ็ดมกราคมนะฮะมีการโพสต์รูปการขนส่งหน้ากากอนามัยจำนวนมากเก็บไว้ที่สถานที่แห่งหนึ่งเจ็ดมกราคมนะฮะมีการโชว์ทีมขายสถานที่เนี่ยก็คุ้นตามากเลย เจ็ดถึงแปด มกราคมโพสต์บริจาคให้กับจีน มีชื่อองค์กร อันนี้เราไม่บอกว่าชื่อองค์กรอะไร
อ่าอ่าอ่า
ส่วน สิบสอง กุมภาพันธ์เนี่ยรูปเนี่ยนะฮะชัดเจนเลยมีสถานที่และตัวละครครบเลยว่าอยู่ที่ไหน
ค่ะ
สิบสาม กุมภาพันธ์มีการออกแบบหน้ากากอนามัยรุ่นใหม่
อืม
อ่ารุ่นใหม่ชัดเจนเลย ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ก็มีการปรับเปลี่ยนพื้นที่เนี่ยให้เป็นศูนย์แอนตี้ไวรัสแล้วก็เปิดโชว์รูม
ค่ะ
โชว์รูมหน้ากากโชว์รูมเสื้อชุดแบบในการสู้โควิดเนี่ยนะฮะสามมีนาคมก็มีการตั้งชื่อโชว์รูมนะฮะ
อือหือ
ในการต้านโควิด สิบเก้า
ค่ะ
และคนนี้เองก็มีภาพคู่กับคุณบอย
อ่า
ซึ่งเจ้าหน้าที่ถ้าจะไปสืบสวนก็ควรจะต้องไปสืบสวนคนคนนี้ด้วย
ค่ะ
เพราะอยู่ใกล้ชิดกัน
อืม
และสถานที่ที่คุณบอยไปไลฟ์สดก็เป็นสถานที่ของคนคนนี้
นั่นน่ะสิ
อะไรเกี่ยวกับไทยจีนน่ะ
อ่า
ก็เป็นสถานที่เกี่ยวกับคนคนนี้
ดูยิ่งน่าเชื่อถือเนาะ
และ และคนคนนี้ก็มี มีตำแหน่งหนอยู่นะ มีอ่ามีอะไรนั่นแหละ
เออ นั่นแหละปล่อยเข้าไปแต่เวลาที่
เออ
ชาวโซเชียลมีเดียหรือว่าบรรดาคนนั้นนักสืบโซเชียลเขาเจาะข้อมูลเขาเจาะไปไกลมากนะเจาะไปดูถึงขนาดว่าเอ๊ะตกลงแล้วบริษัทของบอยสอนสุวีเนี่ยที่กล่าวอ้างว่าสมมุตินะสมมุติว่าเขาเป็นคนคนเดียวกันแต่คุณบอยเนี่ยมาคนนี้มาจริงๆ
ฮะ ครับครับ ฮะ ฮะ อ่า
ถ้าเขากล่าวอ้างว่าเขาเขาเป็นนักธุรกิจที่มีเงินมากมายทำไมบริษัทดู
ฮะ
เหมือนมีงบบัญชีขาดทุนน่ะ
ครับ ครับ
เออโดยนะคะชาวโซเชียลมีเดียเขาก็เลยไปค่ะไปดูพฤติกรรมกับงบการเงินของบริษัทของสอนสุวีผู้ระวีรัศวัชรีโอ้ยชื่อยากเนาะเป็นประธานกรรมการค่ะของบริษัทที่ชื่อว่าพาอภิภาบริษัทของบอยเนี่ยพอไปดูงบการเงินซึ่งมันไปเกี่ยวข้องว่าบริษัทแห่งนี้นะทำส่วนหนึ่งที่เป็นธุรกิจของสอนสุวีคือบอยไนท์มาร์เก็ต
ครับ
เป็นผู้จัดการตลาดนัดกลางคืนในพื้นที่ภาคตะวันออก
อืม
ครั้งหนึ่งพี่เขาเคยเป็นประธานฝ่ายดำเนินงานจัดงานคอนเสิร์ตการกุศลนะร่วมกับอืมตำรวจในพื้นที่ด้วยเออ
ก็เขาเนี่ยเป็นคนที่ชอบโพสต์เวลาไปงานปาร์ตี้ชอบไลฟ์สด
แหม
ชอบเจอดารานักแสดงคนดังนี่เขาโพสต์หมด
โอ้ใช่ นี่ก็โดนไปด้วยนี่เอ่อคุณพีททองเจือกับคุณเล็กไอศูนย์ตอนแรกก็โดนพาดพิงไปด้วย
คุณพีท ฮะ ครับครับ
เฮ้ยพฤติกรรมพี่เขาเหมือนชอบถ่ายรูปกับคนดังมันดูแปลกๆเนาะ
ก็ ก็คนแบบชอบโซเชียลอ่ะคือพี่แกก็บ้าโซเชียลพอสมควรเพราะดูจากการโพสต์แล้วรัวมาก
อืมอืม ค่ะ
เราอ่ะวันหนึ่งโพสต์แค่ครั้งเดียวก็ยังว่าเยอะแล้วอ่ะครั้งสองครั้งอ่ะ
หรือไม่บางทีแบบบางทีก็เงียบหายไปเลย
เออ
ลืมงานยุ่ง
แต่พี่แกโพสต์บ่อยเลยนะ
ค่ะแล้วสมุดบัญชีที่ยืนยันว่าอาจจะไม่ใช่ของแกจริงๆก็ได้นะพี่เคนโดเพราะว่าคุณผู้ชมสมุดบัญชีที่แกเอามากล่าวอ้างตอนไลฟ์ตอนนั้นที่ว่ามีหน้ากากอนามัยเป็นล้านๆต้องเอาเงินมาแลกขายห้าล้านชิ้นอ่ะมีเงินเป็นร้อยล้านเลยเนาะแต่ว่างบของบริษัทอ่ะขาดทุนต้องห้าล้านแน่
ฮะฮะ ครับ คือมันมันมันเช็คเส้นทางทางการเงินเนี่ย
ได้มะ
มันก็คงไม่ยากหรอกถ้าเจ้าหน้าที่จะ action นะคุณ
หรอหรือห้าล้านนั่นเก่าสี่ร้อยล้านมันล่าสุดเมื่อไม่นาน
ไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้หรอเออ
เราเราก็เห็นแต่ในโซเชียลอ่ะถ้าเกิดว่าเขาอ้างว่า สมุด นั้นน่ะ
ไม่ใช่ของเขา
เขาเอามามโนเพราะเขาบอกว่าเขาชอบแบบสร้างให้ตัวเองมีชื่อเสียงทางโซเชียลไงประมาณรู้เท่าไม่ถึงการนะเขาบอกเอ้ยเป็นสมุดของคนอื่นแล้วเอามาโพสต์เพื่อสร้างภาพให้ตัวเองแบบเนี้ย
อืมอืม อ๋อ ก็ไม่ได้ไหมอะนำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จปะล่ะ
มัน มันก็จะเป็นแบบนั้นไหมแต่เขา มีการให้สัมภาษณ์ชัดเจน
อืม
ทุกอย่างไม่เกี่ยวข้องกับเขาไม่เกี่ยวข้องเลยนะคุณผู้ชมรู้เท่าไม่ถึงการโพสต์โดยรู้แบบ สร้างภาพให้ตัวเองอะไรแบบเนี้ย แต่ มันต้องไปที่พรบคอมพิวเตอร์ด้วยนะ
ใช่
ถ้าโพสต์รัวขนาดนี้ข้อมูลขนาดนี้ก็อาจจะเชื่อมโยงกับการนำเข้าสู่ข้อมูลอันเป็นเท็จก็เป็นได้
ถูก ถูกในภาวะแบบนี้ถ้าคุณไม่โดนพรบควบคุมราคาสินค้านะไม่ว่าคุณจะขายเกินราคาหรือกักตุนหรือแม้กระทั่งส่งออกจีนอ่ะอันนี้สมมุติว่าคุณรอดรอดสามอันนี้แต่เข้านำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จพรบคอมพิวเตอร์ดิฉันว่าไม่น่ารอด
อืม ฮะ ฮะ คือทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณทำจริงหรือไม่ทำจริงไม่รู้นะ
อืม
แต่อยากให้คุณเนี่ย คิดถึงหน้าของคุณหมอ คิดถึงหน้าของบุคลากรทางการแพทย์
อืม
คิดถึงคนที่เขาต้องปฏิบัติหน้าที่ในโรงพยาบาล
ถูก
โดยปราศจากหน้ากากอนามัย เขาต้องเสี่ยงชีวิตในการดูแลผู้ป่วย คุณหมอที่ต้องเข้าห้องผ่าตัด ที่บางโรงพยาบาลหรือว่าบางที่เนี่ยขาดแคลนมากแทบจะไม่มีใช้กันแล้ว ถ้าคุณเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้คุณหมอพยาบาลบุคลากรทางการแพทย์เสี่ยงชีวิต จากการทำหน้าที่ในโรงพยาบาล ผมว่าอยากให้คุณย้อนดูตัวเองฮะว่าสิ่งที่คุณทำนั้นเงินที่คุณได้เนี่ย คนเราอะตายไปก็เอาอะไรไปไม่ได้หรอกครับ คนเราจะอยู่สักกี่ปี เจ็ดสิบแปดสิบ ปี ได้เงิน สี่ร้อย ห้าร้อย ล้านในช่วงของเขาเดือดร้อนกันทั้งประเทศทำให้คุณร่ำรวยขึ้นมา แต่ให้มีอีกหลายชีวิตที่เขาเสี่ยงชีวิตมันคุ้มเหรอครับ คนเราอะมันต้องมีมนุษยธรรม มันต้องมี การรู้อะว่าตัวเองอะทำอะไรลงไป ผมอยากให้ทุกๆคนนะ ไม่ใช่แค่รายนี้เนี่ยนะฮะ ถ้าคุณทำจริงนะ ใครก็ตามที่กำลังกักตุนหน้ากากอนามัย ให้คิดถึงหน้าของบุคลากรทางการแพทย์ให้มากๆ ถ้าคุณเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เขาเสี่ยงตาย ผมว่าไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้องฮะ
เอาละค่ะ
เนี่ยเนี่ย
อืม
ก็ต้องขอพูดแบบแนวเนี้ย
อืม สวยงามดีค่ะวันนี้ต้องนึกถึงสิ่งสำคัญลำดับความสำคัญให้ดีนะคะ
อืม ฮะ ครับ
วันนี้หมดเวลาแล้วของจัดใหญ่ใส่ไม่ยั้งจากกลับมาเจอกันใหม่พรุ่งนี้สองทุ่มกมลพรเคนโดลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขอบคุณที่ติดตาม TNN ช่อง สิบหก นะครับ ถ้าเกิดว่าไม่อยากพลาดอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับ เพราะว่าเรายังมีวิดีโออื่นๆอีกเพียบเลยแหละครับ